ทำไมต้องนิวซีแลนด์ จากการจัดอันดับของ Economist Intelligence Unit นิวซีแลนด์ถูกยกให้เป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษ ด้านการเตรียมความพร้อมนักเรียนสู่อนาคต ระบบการศึกษาของนิวซีแลนด์มุ่งเน้นสอนนักเรียนให้คิดเชิงวิพากษ์ เน้นฝึกการแก้ปัญหาและสร้างกระบวนการเรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่งจะช่วยให้พวกเขาประสบความสำเร็จในอาชีพการงานในอนาคต
พี่เป็นเด็กโรงเรียนไทยมาตั้งแต่อนุบาลจนจบม.6 อย่างเงี้ยค่ะ เรามีความรู้สึกว่าการศึกษามันถูกแบ่งกันเป็นแบบสายวิทย์ สายคณิต สายศิลป์ แล้วก็ต้องเรียนแบบนี้แต่สำหรับที่นิวซีแลนด์มันไม่ใช่เลย แต่ละโรงเรียนเนี่ยเขาอยู่ในเหมือนกับภูมิภาคไหน เขามีความถนัดด้านไหนอ่ะเขาสามารถที่จะมีวิชาการของเขาเป็นลักษณะพิเศษได้เลย ถ้าพูดเรื่องการศึกษาพ่อแม่ทุกคนอยากให้การศึกษาที่ดีที่สุดให้กับลูกแน่นอน แต่ว่าการที่จะเลี้ยงดูเด็กคนหนึ่งให้โตขึ้นมา มันมีสิ่งอื่นที่สำคัญมากไม่แพ้การศึกษาก็คือสิ่งแวดล้อมและสังคมที่เขาจะต้องไปอยู่ ซึ่งพี่คิดว่าณปีปัจจุบันนี้ ณสังคมปัจจุบันนี้นิวซีแลนด์ตอบโจทย์ทั้งสองฝั่ง ทั้งในเรื่องของระบบการศึกษาและสภาพแวดล้อมสังคมที่เด็กจะต้องเจริญเติบโต มันเลยทำให้พี่กับพี่โชคเนี่ยมีความรู้สึกว่ามั่นใจว่าเนี่ยเป็น choice ที่เราได้ตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับลูกเราแล้วค่ะ
New Zealand has a world-class education system. It is ranked number 1 in the English-speaking world by the Economist Intelligence Unit. Children go to New Zealand, they learn how to be creative, they learn teamwork in an education system that equips them for their future lives.
นิวซีแลนด์เป็นประเทศที่เปิดกว้างทางการศึกษา มีรูปแบบการเรียนการสอนที่ให้ความสำคัญกับผู้เรียน ได้ร่วมฝึกฝนการทำงานเป็นทีม และสัมผัสประสบการณ์จากการที่ได้ลงมือทำจริง เพื่อเตรียมความพร้อมและเป็นพื้นฐานให้กับอนาคตที่สดใสของคุณ และคนที่คุณรักต่อไป ทำไมต้องนิวซีแลนด์ วันนี้เราอยากชวนคุณค้นหาคำตอบไปพร้อมกัน